สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับมื้อนี้เลาะใสในศรีสะเกษครับสิพามากินนี่เลยครับผักกระเดาครับกินกับหยังกะแซ่บครับถ้าเอาเข้าปากครับ <laughs> นี่ นี่ก็แซ่บครับถ้าลวกพะนะอันนี้ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้ครับมื้อนี้เมนูครับผักสะเดาหวานพะนะนะปลาดุกนะครับปลาดุกนะครับนี่แล้วก็มีนี่เลยครับมีปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อนทอดเป็นปลานางนะครับเป็นปลาผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นปลาที่แต่งงานแล้วนะครับเรียกปลานางนะไม่มีปลานางสาวนะครับนี่ผักกระเดาหวานแล้วก็ปลานางครับวันนี้แนะนำห่านกินเป็นห่านร้านสีเขียวครับมื้อนี้ครับครับพี่น้องครับมาฮอดห่านสีเขียวนี่เพิ่นสิเสิร์ฟข้าวเป็นข้าวสามสีเด้อครับมีสีขาวมีสีหยังน้อนี่เอ่อ
โอเค รอข้าวเนาะ เออข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีข้าวกำโอ้ข้าว
ข้าว
ข้าวข้าวสีดำเนาะ
ข้าวกล้องข้าวกล้อง
ข้าวกล้องเนาะครับพี่น้องครับอ่าเอาเลยครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีข้าวกล้อง
นะครับมื้อนี้พามาเลาะอยู่เลาะกินครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ขอข้าว
พี่น้องครับพี่น้องมาฮอดร้านปลาเขียวนะครับร้านสีเขียวเนี่ยที่ผมต้องขอทุกเทื่อทุกครั้งนี่คือแจ่วแบบสูตรลับเลยนะครับเนี่ยครับเขาเอิ้นแจ่วอิหยังครับปลาเขียวนะครับเป็นสูตรแบบ
แจ่วพริกสดนี่ล่ะ
อ๋อแจ่วพริกสดนะครับอื้อหือนะครับมาทุกครั้งก็ต้องขอทุกครั้งนะครับเนี่ยแจ่วพริกสดอืมเลาะดูนะครับ
พี่ชอบข้าวพี่เขียวไง
เลาะใสในอีสาน
ไม่งั้นหนูก็ไปเล่น
ข้าวข้าวนี้เขาเขาปลอดสารนะไปเอาผัดขิงป่ามาเลยให้เขาอุ่นให้
อืม
ขออนุญาต
กินเขาเลยซื้อมาฝาก
นี่ครับ เขาก็ใส่สามสีผสมกันเลยเด้นี่นะครับมาหาเลาะอยู่เลาะกินครับน่ากินแซ่บๆอันนี้เป็นอุหน่อไม
วันนั้นวันนั้นไปกินข้าว ข้าว้ที่สุรินทร์ก็มีปลาเนื้ออ่อนสวยๆเนาะแต่เขาต้ม
ตักเลยครับ ตักเลยตักเลย นี่
หนูก็เลยคิดถึงปลาทอดพี่เขียว
อือหื ออุหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้อยู่สุรินทร์หรืออยู่อุบล
อยู่สุรินทร์ค่ะ
เอา
เมื่อวานนี้พี่
มาหาเลาะอยู่เลาะกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเลาะใสในอีสานเลาะใสใน
สีลงไปกิน ร้านหมด
อ๋อเท่าไหร่คะ
ศรีสะเกษ นะครับมีแต่แนวแซ่บๆเอ้าซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
เมื่อวานนี้พี่สีลงไปกิน ได้
อืม
ขอบคุณหลายๆ
ละพัดกินป่า
สวัสดีครับ